สวัสดีค่ะแฟนคลับที่รักทุกๆท่าน วันนี้วันที่ ยี่สิบหก สิงหาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบสาม ค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปตามคำเรียก ตามคำเรียกร้องของแฟนคลับสาวดำนะคะ ที่อยากจะให้บอก ฮานอยสามตัวนะคะ สาวดำบอกไปแล้วนะคะว่าหลายตัวแต่เข้านะคะ ทีนี้สาวดำก็ทนความเรียกร้องของแฟนคลับไม่ไหวนะคะตอนแรกก็คิดว่าจะไม่บอกนะคะ เพราะว่ามันหลายตัว ลงไปแล้วอาจก็จะมีการคอมเมนต์มาต่อว่าสาวดำอย่างนั้นอย่างนี้ คนเรามันนานาจิตตังเนาะ ต่างคนต่างคิดต่างคนต่าง มีความคิดเห็นไม่เหมือนกันอยู่แล้วนะคะ ต่างคนต่างจิตต่างใจ สาวดำก็ไม่ได้ว่าอะไรค่ะ ก็แล้วแต่ท่านจะมองสาวดำไปในแง่ไหน ถ้าท่านมองไปในแง่ไหนแล้วท่านสบายใจก็มองไปเลย เพราะสาวดำก็ไม่โกรธอยู่แล้วนะคะ ไม่โกรธไม่ด่าไม่ว่าไม่อะไรกับท่านอยู่แล้วแต่สาวดำลงให้ด้วยความบริสุทธิ์ใจ ซึ่งสาวดำก็ซื้อมาถูกจริงๆ นะคะ โดยเฉพาะแฟนคลับที่อยู่ในไลน์สาวดำที่ที่ได้พูดได้คุยกับสาวดำ และก็ที่ได้ส่งให้สาวดำซื้อให้แบบตามพี่สาวดำน่ะเขาก็จะรู้อยู่แล้วนะคะ อ่าเพราะฉะนั้นอ่ามามาเริ่มกันเลยนะคะ ถูกผิดไม่ว่ากันนะคะ เพราะว่าไม่มีใครสามารถล่วงรู้ได้ว่าหวยจะออกอะไรนะ แต่สาวดำก็บอกไปตามที่ท่านขอมานะคะคือว่ามันก็โอเคมันก็มันก็ไม่ไม่ได้ขาดทุนนะคะ เพราะมัน ร้อยหนึ่งมันก็ได้หลายบาทกว่าไอ้ เลขวันไอ้ไอ้ไอ้หวยไทยวันที่หนึ่งสิบหกนะคะหวยฮานอยเนี่ยนะแล้วก็ไม่มีอั้นด้วยนะคะ ไม่มีอั้นเอาเริ่มจดเลยนะคะแฟนคลับที่รักจ๋าสาวดำจะทำเป็นคลิปสั้นๆ ก็จะบอกเอาบอกเอา <laughs> พูดเอาพูดเอาเนาะ อ่า ไม่รู้กล้องหันหน้าไปทางไหนเอา <laughs> นะคะ ตอนนี้สาวดำก็มาถึงเต่างอยแล้วนะคะแต่อากาศร้อนมากเลยค่ะ อากาศร้อนมากนะคะ สาวดำก็เลยนั่งอยู่ในรถเนี่ยนะคะ แล้วก็จะบอกอ่าฮานอยแฟนคลับก่อนนะคะ อ่าจดเลยนะคะหนึ่ง หนึ่งศูนย์สาม นะคะหนึ่งศูนย์สี่หนึ่งศูนย์ห้าหนึ่งศูนย์เจ็ด ศูนย์สามสี่ นะคะห้าศูนย์สามห้าศูนย์เจ็ด ห้าศูนย์สี่ห้าสี่เจ็ด ห้าเจ็ดสามนะคะ อ่าแฟนคลับจดนะจดนะ นะคะ แล้วก็ศูนย์ ศูนย์สามเจ็ดนะคะ เจ็ดสามสี่นะคะเจ็ดสามสี่ นะคะมุมให้ท่านเห็นชัดๆนะมันจะได้ นั่นเนาะอ่ะ เจ็ดสามสี่เจ็ดหนึ่งห้าเจ็ด สี่หนึ่ง นะคะ สี่ศูนย์เจ็ดเจ็ด ศูนย์เจ็ดเจ็ดหนึ่งสามขอโทษจ้ะเจ็ดหนึ่งสามสี่ศูนย์เจ็ด สี่หนึ่งสาม สี่สามห้าสามห้าหนึ่ง หนึ่งสี่ห้าอันนี้เป็นสูตร อ่าของ ของของสูตร หวยฮานอย นะคะไอสูตรนี้มันเข้ามาเดือนกว่าแล้วสำหรับเลขสามตัวทีนี้ต่อมามันมามีเอ่อมันเลขมันมีเลขแปดมาเลขหกเลขเก้าเลขศูนย์เลขสองมาอ่าขอโทษมันจะมีเลขเก้าเลขแปดเลขหกเลข เอ่อ สองมานะคะทีนี้สาวดำก็เลยมาจับสูตรใหม่ เราไม่ว่ากันนะคะ ไม่ว่ากันนะไม่ซื้อก็อย่าด่าอย่าว่าสาวดำค่ะไม่ใช่อยู่ๆแล้วสาวดำมาลงให้นะคะแฟนคลับเรียกร้องมาเยอะมาก นะคะ อ่าทีนี้จดสูตรนี้นะคะ สูตรนี้เป็นสูตรที่สาวดำทำวันนี้นะ อ่าหลายตัวค่ะแต่เข้าแล้วคุ้มนะคะอ่า อ่าเลยเลยจดเลยจดเลยได้ยังได้ยัง เตรียมปากกากับกระดาษนะ หกสองสี่หกแปดสามหกสี่แปด หกแปดศูนย์หกสี่สามนะ จดยังหกสองสี่ หกแปดสามหกสี่แปด หกแปดศูนย์หกสี่สาม นะคะ อ่าอีกแถวหนึ่งสี่สามแปดนะคะ สี่สามแปดนะคะสี่สามแปดนะ นะคะอ่าสี่สามแปดสี่แปดศูนย์สี่สามเจ็ด สี่เจ็ดศูนย์สี่ศูนย์หก สามสองเจ็ด หกสามเจ็ด หกสามศูนย์ สามศูนย์เจ็ด หกสี่เจ็ด จดไว้นะคะท่านไม่ซื้อก็ไม่เป็นไรสำหรับคนที่ไม่ไม่ได้บอก สาวดำแต่ที่บอกเป็นร้อยๆคนเนี่ยนะคะสาวดำก็ถึงได้เอามาบอกท่านนะ เพราะฉะนั้นก็กรุณาเข้าใจในความหวังดีของสาวดำนะถ้าถ้าสาวดำไม่ลงให้ก็บอกว่าพี่สาวดำทำไมไม่บอกอะไรอย่างเงี้ย นะคะอืม สำหรับคนที่ต้องการให้สาวดำบอกนี่สาวดำบอกแล้วนะอ่าจดหรือยังคะจดหรือยังจดหรือยังคะจดหรือยัง อ่าทีนี้อีกแถวนะคะจดไว้ค่ะ จดไว้แล้วท่านก็สามารถซื้อซื้อได้ อ่าทุกวันแต่ว่าแล้วแต่ท่านแต่ถ้าท่านซื้อหมดทุกตัวมันก็จะถูกแน่นอนมันหลายตัวค่ะแต่มันคุ้มค่ะนะ เพราะว่ามันบาทละหกสิบห้านะคะ อ่าเอาบอกกันแล้วก็สาวดำก็จะไม่ลงให้อีกนะคะเพราะว่าสูตรที่สาวดำบอกเนี่ยมันซื้อได้เป็นเดือนนะคะ ซื้อได้เป็นเดือนโอเคนะอ้าวแปดสองสี่ นะคะแปดสองสี่ทางไหนล่ะมันจะคอยสิ อืม แปดสองสี่นะคะแปดสองสี่ แปดสี่เจ็ด แปดเจ็ดหก แปดเจ็ดศูนย์แปด สามเจ็ดศูนย์แปดสอง ศูนย์สองหกศูนย์สามแปด ศูนย์สี่สามศูนย์หกเจ็ด อ่ะอีกนะคะสองแปดสามสองสามสี่ สองหกเจ็ดสองสี่ศูนย์นะคะ สองสี่ศูนย์สองแปดหกสองแปดเจ็ดสองศูนย์สาม สองสี่เจ็ดสองสามหกสองศูนย์เจ็ด หมดแล้วนะคะท่านผู้ชม แฟนคลับที่รักจ๋านี่สาวดำสูตรนี้สาวดำทำขึ้นมาวันนี้นะให้ท่านจดไว้ทุกตัวเลยค่ะแฟนคลับจดไว้ทุกตัวเลยนะคะแฟนคลับสาวดำจดไว้ทุกตัวนะคะที่สาวดำบอก จดไว้แล้วแฟนคลับก็สามารถซื้อซื้อได้ ประมาณเดือนหนึ่งนะคะ เดือนหนึ่งนะคะแต่ถ้าท่านซื้อหมดทุกตัวทั้งต้องซื้อหมดทุกตัวทั้งสามหน่อยนะ สิบบาทคูณหกนะคะสิบบาทคูณหกยี่สิบบาทคูณหกนะคะ นะคะ เข้าแน่นอนค่ะนะคะบางบางครั้งอาจจะเข้าตั้งสักสองหน่อย สามหน่อยอาจจะเข้าสามหน่อยอาจจะเข้าสองหน่อยอย่างเงี้ยนะคะแฟนคลับจดเอานะ ไม่ลองไม่รู้ค่ะนะคะ ว่าสาวดำจะซื้อแบบนั้นแหละแล้วสาวดำก็ถูกทุกวัน นะคะก็มีกำไรทุกวันแหละนะคะก็บอกกันตามตรงเนาะสำหรับแฟนคลับที่อยากได้ สูตรฮานอยเลขสามตัวแต่ต้องซื้อคูณหกนะคะ ต้องซื้อคูณหกนะถึงจะได้กำไร นะคะบางวันก็เข้าสองสองนอยเลยเลขสามตัวเนี่ย บางวันก็เข้าสามนอยเลยนะคะเลขเลขสามตัวเนี่ยนะคะบางวันก็เข้านอยเดียวมาเข้านอยเดียวแล้วก็คุ้มละใช่ไหมอันนี้ต้องซื้อทั้งสามนอยนะ หนึ่งแฟนคลับต้องซื้อทั้งสามนอย นะคะถ้าซื้อนอยเดียวเนี่ยถ้าไม่ถูก เราก็ไม่ได้เราก็ไม่มีความหวังนะแต่ถ้าซื้อสามนอยเนี่ยเรามีความหวังนะ สาวดำก็ซื้อสูตรนี้แหละค่ะวันนี้วันที่ยี่สิบหกสิงหาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบสามนะคะซื้อวันนี้แหละ นะคะ อ่าสาวดำก็บอกแล้วเนาะว่าหลายตัวสาวดำกดพูดกับแฟนคลับที่อยู่ในไลน์อ่ะ หลายตัวแต่มันถูกมันก็คุ้มมันเข้านะคะ อ่าทีนี้แต่ละวันละวันเนี่ยเราก็ไม่รู้หรอกค่ะมันจะเข้าหรือเปล่าแต่สาวดำซื้อเนี่ยมันคือมันถูกมันเข้ามันมีหลักฐานความจริงทุกอย่างสาวดำก็ แฟนคลับที่อยู่ในไลน์ที่สาวดำส่งให้เนี่ยก็เขาก็รู้นะคะว่าสาวดำพูดตรงไปตรงมานะคะอยากได้สาวดำก็ให้ไม่ได้หวงห้าม แต่ว่าอย่ามาจม <laughs> อย่าจมนะคะว่าหลายตัวพี่สาวดำหลายตัวหลายตัวอย่าจมนะอย่าจม แต่มันเข้ามันถูกแน่นอนไม่ลองไม่รู้ต้องจดไว้สาวดำบอกชัดเจนแล้วนะคะ เนี่ยสูตรใหม่วันนี้มีทั้งหมดสามสิบห้าตัวนะคะ สามสิบห้าตัวค่ะสามสิบห้าตัวแต่เข้าแน่นอนนะคะ นะคะจดหรือยังล่ะเอาใหม่นะเอาเริ่มต้นใหม่เลยเอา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  เอาปากกามากระดาษมาค่ะ นะคะสองแปดสาม สองสามสี่ สองหกเจ็ด นะคะสองสี่ศูนย์สองแปดหกสองแปดเจ็ดสองศูนย์สามสองเจ็ดสี่สองสามหกสองศูนย์เจ็ด สิบตัวแล้วนะคะอ้าวทีนี้ก็แปดสองสี่ แปดสี่เจ็ดแปดเจ็ดหกแปดเจ็ดศูนย์เจ็ดสามแปด ศูนย์แปดสองศูนย์สองหก ศูนย์สามแปดศูนย์สี่สามศูนย์หกเจ็ดอ่ายี่สิบตัวแล้วนะคะ อ่าสองสี่หก โอ้ขอโทษจ้ะอ่าหกสองสี่หกแปดสามหกแปดสี่หกแปดศูนย์ หกสี่สามสี่สามแปดสี่แปดศูนย์สี่สามเจ็ด สี่เจ็ดศูนย์สี่ศูนย์หกอ่าสามสิบตัวแล้วนะอ่าทีนี้เหลือห้าตัว สองสามเจ็ด นะคะสองสามเจ็ดหกสามเจ็ด นะคะหกสามศูนย์ สามศูนย์เจ็ด หกเจ็ดสี่ทั้งหมดสามสิบห้าตัว ต้องซื้อทั้งสามหน่วยนะอ่าเพราะว่าท่านอยากจะได้แล้วสาวดำก็บอกท่านแล้วว่ามันหลายตัวก็ไม่อยากจะลงให้แต่ท่านก็อ่า บอกว่าไม่เป็นไร อ่าไม่เป็นไรสาวดำลงให้แล้วนะที่สาวดำซื้อก็ซื้ออย่างนี้แหละค่ะ สาวดำจะซื้อยี่สิบบาทคูณหกแต่ซื้อทั้งสามหน่วยอย่างเงี้ยค่ะแต่มันเข้าทุกวันค่ะ โอเคนะคะแฟนคลับที่รักจ๋าขอให้เข้าใจตามนี้เนาะ บอกกันแล้วนะคะอย่าคอมเมนต์มาด่ามาว่าสาวดำนะ อ่าเพราะสาวดำไม่อยากลงให้เพราะว่ามันหลายตัวแต่ท่านก็บอกว่าต้องการต้องการลงให้แล้วค่ะ และถ้ามันออกมาตามนี้ก็ให้รู้เลยนะคะว่าสาวดำถูกนะคะคำไหนคำนั้นตรงไปตรงมาชัดเจนขอทุกๆท่านที่เป็นแฟนคลับของสาวดำมีความสุขมากๆขอให้ท่านโชคดีจ้าฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามไว้เป็นกำลังแรงใจให้สาวดำพารวยด้วยนะคะ